พี่เอก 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 จะทำให้เป็นอย่างนี้
วิว มาได้ไงเป็นไงบ้างพี่ พี่ขอโทษนะ เจ็บไหม
วิวไม่เป็นอะไรหรอกพี่ พี่ไม่ต้องห่วงนะ วิวจะช่วยพี่เองนะ
วิว ขอโทษนะครับขอโทษนะครับกลับกันลูกมา
ไม่พ่อ
เข้าไม่ได้ลูก
วิวจะช่วยพี่เอกให้ได้ก่อน คุณตำรวจคะ คือพี่เขาอ่ะพี่เขาไม่ได้ทำร้ายฉันค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
แน่ใจนะครับว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แน่ใจค่ะ
ถ้าคุณยืนยันว่ามันเป็นอุบัติเหตุน่ะคุณพ่อคุณน่ะที่แจ้งว่าผู้ชายคนนี้ทำร้ายคุณน่ะจะถูกแจ้งความเท็จ แล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับ